สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เล็กจะพามาชมอาณาจักรขายดีซีฟู้ดเชิญเลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนหน้าบริษัทนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนออฟฟิศการตลาดนะคะ ออฟฟิศนะคะที่เล็กอยู่ตรงนี้ เมื่อลูกค้าเข้ามานะคะ ก็จะมาตรงด้านหลังนะคะ จะเป็นโซนที่ลูกค้ามารอรับสินค้านะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าจะต้องมารอสินค้าหรือว่ามา test สินค้าก็จะมาโซนนี้ค่ะ จะเป็นโซนครัวมินินะคะ ไว้สำหรับ test สินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนนะคะ เป็นอาหารทะเลทุกชนิดนะคะ เจ๊จะลวกจิ้มชิมก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ จุดแข็งของขายดีซีฟู้ดนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่เจ๊คนเดียวนะคะ มาดูทีมงานกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นหนึ่งในทีมงานของเรานะคะ ที่ช่วยดูแลลูกค้าค่ะ วันนี้ขายสินค้าดีไหมคะ แล้วของเจ๊วิไลไม่มีปัญหาใช่ปะ คุณครบทุกรายการ อ๋อ เก่งมากค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะที่ขายดีซีฟู้ดประสบความสำเร็จนะคะ ก็เนื่องจากทีมงานนะคะ ที่มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาขายดีซีฟู้ดต่อไปค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนเตรียมเตรียมการแพ็คสินค้านะคะ และห้องนู้นจะเป็นห้องแพ็คสินค้าค่ะ ในส่วนนี้นะคะเป็นส่วนของการแบ่งบรรจุนะคะ เราก็ใช้เครื่อง vacuum สูญญากาศนะคะ ในการที่จะ repack สินค้าและทำให้สินค้ามีคุณภาพค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งใน Product นะคะในสินค้าที่เราพัฒนาในยุคช่วงที่เกิดโควิดนะคะ ก็แบ่งบรรจุเป็นแพ็คเล็กๆนะคะ เพื่อแบ่งขายปลีกให้ผู้บริโภคได้บริโภคของสดคุ้มดีและถูกค่ะ แล้วโซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่เรา defrost ไว้ในห้องที่ควบคุมอุณหภูมิ เพื่อเอามาแบ่งบรรจุแล้วก็ repack เป็นแพ็คเล็กๆต่อไปค่ะ หลังจากเยี่ยมชมห้องแพ็คแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูห้องเย็นของเราค่ะ ห้องเย็นควบคุมอุณหภูมินะคะลบยี่สิบองศาเซลเซียสค่ะ จะเป็นโซนเก็บของอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ของสินค้านานาชนิดค่ะ หลังจากเจ๊พามาดูห้องหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูห้องสองแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นห้องสามห้องต่อไปค่ะ ที่จะพาไปดู สงสัยไหมคะว่าทำไมต้องแยกเป็นหนึ่ง สอง สามห้องมากมาย เคล็ดลับนิดนึงค่ะ เราจะสามารถรักษาอุณหภูมิจากห้องเล็กๆได้ดีกว่าห้องใหญ่ และหากห้องเย็นเกิดปัญหานะคะ เราก็สามารถมูฟได้ง่าย ดังนั้นปัญหาเรื่องห้องเย็นอุณหภูมิเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวตก จึงไม่เกิดที่นี่แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องสามกันนะคะ เชิญค่ะ อ๋อ ขอตัวรับสายสักครู่นะคะ ค่ะ สินค้าถึงแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมเฮ้ยถึงเร็ว อ๋อโอเค ลงลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อืม สินค้าที่สั่งไว้ครบเนอะ โอเคค่ะ สวยใช่ไหมอืม บอกแล้วว่าดี โอเค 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 ขอให้ขายดีนะคะ จ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ เล็กดูแลลูกค้าทุกเจ้าเองเลยนะคะ มาชมห้องสามกันเลยค่ะ เชิญค่ะ เรา move นะคะจากห้องเย็นคลังใหญ่นะคะ เข้ามาจัดเก็บนะคะ เพื่อเตรียมไว้เสิร์ฟลูกค้าค่ะ สินค้าที่นี่นะคะเป็นแค่โกดังเล็กนะคะ เราจะมีสินค้าทุกประเภทเอาไว้ที่นี่ จุดเด่นของขายดีซีฟู้ดนะคะ ลูกค้าที่มารับสินค้าที่นี่ เราสามารถบริการให้ลูกค้าได้รวดเร็วทันใจ ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จก็ไปปฏิบัติภารกิจอื่นเลย ไม่ต้องมานั่งรอนะคะ มาที่ขายดีซีฟู้ดจบที่เดียว สินค้าของเล็กนะคะ มีทุกชนิดนะคะ กุ้งฟีด กุ้งแกะเปลือก กุ้งต้มทั้งตัว กุ้งดิบ ทุกอย่างที่เป็นกุ้งมีหมด หอย ปู ปลา หมึกนะคะ และรวมถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็นหมู หมูแปรรูป หมูสไลด์ ของทอด snack นะคะ เป็นของชุบแป้ง นักเก็ต เฟรนช์ฟราย ถ้าคุณจะเปิดร้านซีฟู้ดปิ้งย่าง หมูกระทะ ชาบู คือเดินมาหาที่เราที่เดียวคือจบ รวดเร็ว มีคุณภาพ และสินค้าไฮไลท์ของเรานะคะ คือกลุ่มปลาแซลมอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท้องปลาแซลมอน แซลมอนสเต็ก แซลมอน portion แซลมอนต่างๆ นานา ที่เราควบคุมการผลิตอย่างดี repack เราก็บรรจุในถุง vacuum สุญญากาศอย่างดี เพื่อให้เวลาลูกค้าเอาไปละลายและไม่ซีด หลักการบริหารธุรกิจของเจ๊เล็กนะคะ มีอยู่สี่หัวข้อเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ มีความจริงใจกับตัวเอง กับลูกค้า กับทีมงานนะคะ อันนี้สำคัญ ข้อสอง ซื่อสัตย์ต่อทุกๆคนที่เราได้ติดต่องานด้วย ข้อสามนะคะ คัดสรรคุณภาพสินค้า ครั้งนี้จะซื้อของเป็นยังไงนะคะ ครั้งต่อๆไปความคงที่มีแน่นอน และมีการบริการหลังการขาย หากสินค้ามีปัญหาเรายินดีร่วมกันรับผิดชอบ ข้อสี่นะคะ มีบริการที่รวดเร็ว เป้าหมายของขายดีซีฟู้ดนะคะ เล็กจะเป็น top five ในด้านธุรกิจขายส่งอาหารทะเลแช่แข็งนะคะ ซึ่งจะมี dealer อยู่ทั่วประเทศ สำหรับใครนะคะที่อยากรู้จักเจ๊เล็กมากขึ้นนะคะ ในอีกอีกหลายแง่มุมนะคะ และอีกอีกหลายบทบาทและบทเรียนในชีวิตนะคะ เข้ามาคุยกับเจ๊เล็กได้นะคะ เจ๊เล็กเชื่อว่ามิตรภาพที่เราจะส่งหากันนะคะ ไม่แน่นะคะ เราอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีหรือเป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันได้นะคะ เจ๊เล็กขายดีซีฟู้ดสวัสดีค่ะ